สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่บุญนิวประจำวันพุธที่ 15 มกราคม พุทธศักราช 2568 กับดิฉันสุชาดาระยะอินค่ะ ซึ่งช่วงนี้นะคะ ทุกท่านสามารถที่จะติดตามรับชม BOON NEWS ได้ทาง Facebook BOON NEWS และ YouTube ช่องข่าวบุญ News และยังสามารถรับชมและทบทวนใน Zoom 072.com และเว็บไซต์ dmc.tv พร้อมทั้งออกอากาศทางสถานี GBN อีกด้วยค่ะ และในวันนี้นะคะ ก่อนที่เราจะได้ไปรับชมข่าวที่น่าสนใจ เรามารับฟังธรรมะรวมทั้งโอวาทที่น่าสนใจกันก่อนค่ะ ทบทวนโอวาทเกี่ยวกับธรรมยาตราเส้นทางพระผู้ปราบมาร หมู่คณะเราได้ประกาศคุณ พระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมารมาอย่างต่อเนื่อง ทำกันอย่างจริงจัง และก็ทำอย่างสม่ำเสมอ ซึ่งเรื่องราวของท่านเราจะปล่อยให้เลือนหายไปไม่ได้ เมื่อเรามาประกาศคุณบูชาธรรมท่าน ท่านก็คุมบุญให้เราเต็มที่ และเราก็อยู่ในสายตาท่านตลอด มาร่วมอนุโมทนาบุญกับข่าวสารงานบุญกันนะคะ มาเริ่มกันที่ข่าวแรกค่ะ พุทธศาสนิกชนร่วมพิธีตักบาตรแด่คณะพระธรรมยาตราจำนวน 1,141 รูป ณ อนุสรณ์สถานคลองบางนางแท่น อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม อนุสรณ์สถานลำดับที่ 2 สถานที่ตั้งมโนปณิธานบวชตลอดชีวิตของพระมงคลเทพมุนี สดจันทสโร พระผู้ปราบมาร เมื่อวันที่ 11 มกราคมที่ผ่านมา ณ อนุสรณ์สถานคลองบางนางแท่น อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม อนุสรณ์สถานลำดับที่ 2 สถานที่ตั้งมโนปณิธาน บวชตลอดชีวิต ของพระมงคลเทพมุนี สดจันทสโร พระผู้ปราบมาร ได้มีพิธีตักบาตรแด่พระธรรมยาตราจำนวน 1,141 รูป ในโครงการธรรมยาตรากตัญญูบูชามหาปูชนียาจารย์ พระมงคลเทพมุนี สดจันทสโร พระผู้ปราบมาร อนุสรณ์สถาน 7 แห่งปีที่ 13 โดยได้รับความเมตตาจากพระครูวิบูลย์นิติธรรม ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย เป็นประธานสงฆ์ ได้รับเกียรติจากว่าที่ร้อยโทอรรถชน ทรัพย์ทวี นายอำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม เป็นประธานฝ่ายฆราวาส จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย ส่วนนายบุญสมประเสริฐมัก นายกองค์การบริหารส่วนตำบลทรงคนอง ได้น้อมถวายพานสักการะแด่ท่านประธานสงฆ์พร้อมกันนี้ทุกท่านก็ได้ร่วมกันสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยและกล่าวคำแสดงตนเป็นพุทธมามกะ เพื่อแสดงถึงความเป็นชาวพุทธอย่างแท้จริงก่อนที่ผู้มีบุญทุกท่านจะได้ร่วมกัน ในพิธีกล่าวคำอาราธนาศีลห้าและปฏิบัติธรรมร่วมกันตามเสียงหลวงพ่อธรรมชโยเพื่อกลั่นใจให้บริสุทธิ์ผ่องใส นอกจากนี้ภายในงานคณะเจ้าภาพยังได้นำกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานนำกล่าวคำถวายคิลานเภสัชและนำกล่าวคำอธิษฐานจิตเพื่อตั้งผังสำเร็จในชีวิต พร้อมกันนี้คณะแขกผู้มีเกียรติรวมทั้ง คณะเจ้าภาพก็ได้น้อมถวายเครื่องไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ จากนั้นคณะสงฆ์พร้อมด้วยพระธรรมยาตราจำนวน 1,141 รูปก็ได้แปรแถวเพื่อรับบิณฑบาตจากพุทธศาสนิกชนทั่วประเทศที่ได้พร้อมใจกันเดินทางมาสั่งสมบุญร่วมกันในครั้งนี้ เพื่อน้อมบูชาธรรมแด่พระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมาร
อันยิ่งใหญ่นะคะ ซึ่งในรุ่งอรุณของวันนี้เป็นรุ่งอรุณแห่งความปลื้มปิติเบิกบาน
พร้อมทั้ง น้อมใจ ร่วมรำลึกถึงอนุสรณ์สถานลำดับที่
เพราะทุกคนกำลังสั่งสมเสบียงบุญอันบริสุทธิ์
2 อนุสรณ์สถานคลองบางนางแท่น
ด้วยการใส่บาตรแด่หมู่สงฆ์ผู้ทรงศีลาจารวัตรอันงดงาม
โดยสถานที่แห่งนี้ถือเป็นจุดเริ่มต้นของพระเดชพระคุณหลวงปู่
อานิสงส์ที่จะบังเกิดขึ้นนั้น จะกลายเป็นอริยทรัพย์ติดตามตัวไปทุกภพทุกชาติ
ที่ท่านได้ตั้งมโนปณิธานบวชตลอดชีวิต ตอนอายุได้ 19 ปี
จะส่งผลให้เรานั้นบริบูรณ์พร้อม
ซึ่งเป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตครั้งสำคัญและการที่ผู้มีบุญทุกท่าน
ด้วยสมบัติทั้งปวง ทั้งมนุษย์สมบัติทิพยสมบัติและนิพพานสมบัติตราบกระทั่งเข้าสู่พระนิพพานทีเดียวค่ะ
ได้มาร่วมพิธีตักบาตรพระธรรมยาตราในครั้งนี้ ถือเป็นการแสดงความเคารพเลื่อมใส
และตอนนี้นะครับขอเรียนเชิญท่านชายนะครับ
เทิดทูนต่อพระเดชพระคุณหลวงปู่
รับบุญพิเศษในการร่วมกันถ่ายบาตรจากคณะสงฆ์นะครับ
เพราะการบูชาบุคคลที่ควรบูชา อย่างพระเดชพระคุณหลวงปู่
วันนี้คณะสงฆ์เป็นพันเลยนะครับ
เป็นสิ่งที่ควรทำอย่างยิ่ง
1,141 รูป ก็ต้องการกำลังผู้ชายนะครับมาช่วยกัน
และเป็นมงคลอันสูงสุดของชีวิต
หลาย ๆ ท่าน ที่มีแต่ความปลื้มปิติเบิกบาน เป็นหัวใจที่ใสสว่าง
วันนี้ก็เป็นอีก วันหนึ่งนะครับที่พี่น้องพุทธศาสนิกชนจากทั่วทุกสารทิศนะครับได้มาร่วมกันทำกิจกรรม สืบทอดพระพุทธศาสนา สำหรับวันนี้ก็เป็นพิธีทำบุญตักบาตรแต่เช้าเลยนะครับวันนี้อากาศยามเช้านี่เย็นสบายอากาศดีมาก แม้ว่าเราจะมาร่วมกันทำกิจกรรมเป็นพันๆคนนะครับวันนี้เนี่ยแต่ในพื้นที่ของสถานที่แห่งนี้เนี่ยสามารถรองรับได้สบายมาก และสำคัญที่สุดเลยก็คือพระภิกษุที่ได้รับบิณฑบาตในวันนี้เนี่ย มีจำนวนมากถึง 1,141 รูป ซึ่งใน 1,141 รูปเนี่ยในความหมายนี้เนี่ยก็คือหลวงปู่สดนะครับพระมงคลเทพมุนีเนี่ย ท่านได้มีอายุ ยาวนานนับถึงวันนี้เนี่ยมากถึง 141 ปีมาแล้ว ผมเองเนี่ยพยายามคิดมาโดยตลอดนะครับว่า มีหลักธรรมหรือคนที่เขาพูดถึงธรรมะข้อหนึ่งที่ว่า คนเราเนี่ยถ้าอยู่ไปแล้ว อยู่แค่ไม่ถึงตายหรืออยู่แค่ถึงตาย แต่หลวงปู่สามารถที่จะอยู่เลยตายแม้ว่าทุกวันนี้หลวงปู่จะมรณภาพไปแล้วนะครับ อายุท่านเนี่ยณขณะนี้ณวันนี้เนี่ย141 ปีแล้วท่านก็ยังไม่มรณภาพ สิ่งที่ท่านทำสิ่งที่ท่านมี มโนความคิดที่จะบวชตลอดชีวิตแนวทางคำสอนของด้านธรรมะของท่านเนี่ยยังคงสืบทอดต่อไปยังพุทธศาสนิกชนไม่ว่าจะเป็นพี่น้องประชาชนชาวอำเภอสัมพรานและพี่น้องประชาชนจากทั่วทุกสารทิศที่มาร่วมกิจกรรมกันในวันนี้มากมายจริงๆนะครับต้องยอมรับเลยนะครับขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่ได้มาร่วมบุญร่วมกุศลกันในครั้งนี้นะครับ
ในฐานะที่เป็นผู้ดูแลพื้นที่รับผิดชอบ ในเขตของอบต.ทรงคนองนะครับ ความรู้สึกของโครงการธรรมยาตรา นี้นะครับถือว่าเป็นการสืบทอด พระพุทธศาสนาแล้วก็จะลงไว้ซึ่งศาสนาพุทธนะครับแล้วก็ เป็นการชโลมจิตใจ ให้ ผู้คนนะครับที่นับถือในศาสนาพุทธเนี่ย ได้เห็นถึงความสำคัญและบุญกุศลที่จะเกิดสำหรับการบำเพ็ญบุญในครั้งนี้นะครับโครงการธรรมยาตราเนี่ยได้เข้ามาทำให้ หลายๆคนหลายๆฝ่ายนะครับ ได้ มีใจที่จะ ช่วยกันซึ่งจะลงไว้ซึ่งศาสนาพุทธเรานะครับแล้วเราก็มีหน้าที่ที่จะต้อง พูดง่ายๆก็คือช่วยกัน ให้การสนับสนุนในโครงการนี้เพื่อเป็นบุญกุศลของตัวเราเองด้วยนะครับเป็นความภาคภูมิใจของเราเองด้วยนะครับ
รู้สึกปลื้มปิตินะคะ เพราะว่าวันนี้เราได้มา ตักบาตรพระ 1,141 รูป ก็ถือว่าเป็นบุญญาลาภอันประเสริฐ แล้วก็เป็นทัศนานุตริยะที่เราได้เห็นพระมากมาย ก็ยังรู้สึก ปลื้มนะคะขนลุกมาตลอดเลยว่าเราโชคดีจังเลย ว่าเราได้มาที่แผ่นดินนี้ เป็นแผ่นดินประวัติศาสตร์ที่ พระเดชพระคุณหลวงปู่ท่าน เคยมาที่นี่ คลองนี้นะคะที่เห็นอยู่ด้านหลังเนี่ยคือคลองบางนางแท่น เป็นคลองที่พระเดชพระคุณหลวงปู่ท่านได้ ตั้งมโนปณิธาน ว่าท่านจะบวช ถ้าได้บวชท่านจะไม่สึก เนี่ยค่ะ คือความเด็ดเดี่ยวของพระเดชพระคุณหลวงปู่ทำให้เราได้มาพบวิชาอันสูงสุดก็คือวิชาธรรมกาย ซึ่งวิชาธรรมกายนี้คือวิชาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทำให้พวกเราเนี่ยรู้ว่าภายในตัวของเรามีพระธรรมกายอยู่ภายในตัว นี่คือ นี่คือสิ่งที่เรารู้สึกว่าเรา ดีใจมาก แล้วก็อยากจะแสดงความกตัญญูกตเวทิตาท่าน
สำหรับกำหนดการโครงการธรรมยาตราปีที่ 13 ของวันพฤหัสบดีที่ 16 มกราคม พุทธศักราช 2568 มีดังนี้ พุทธบุตรธรรมยาตรา 1,141 รูป ร่วมกันถ่ายภาพประวัติศาสตร์ ณ วัดโบสถ์บนบางคูเวียง อำเภอบางกรวย จังหวัดนนทบุรี สถานที่เกิดด้วยกายธรรมของพระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมาร จากนั้นจะได้ร่วมกันเตรียมงานทอดผ้าป่า สอบถามเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 028311234 ผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีร่วมกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติ ประจำปีพุทธศักราช 2568 ณ วัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานี มีเด็กๆในเขตพื้นที่ตำบลคลองสาม อำเภอคลองหลวง และใกล้เคียงเข้าร่วมงานเป็นจำนวนมากค่ะ ณ วัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานี ได้จัดกิจกรรมเนื่องในวันเด็กแห่งชาติ ประจำปีพุทธศักราช 2568 ตอน เจาะเวลาตามหาเด็กมหัศจรรย์ ซึ่งในปีนี้ได้จัดเป็นปีที่ 7 ภายในงานก็มีผู้ปกครองพร้อมทั้งเด็กๆ เดินทางมาร่วมกิจกรรมเป็นจำนวนมาก ในโอกาสนี้ยังได้รับเกียรติจากนายสมคิด จันทมฤก ผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานี พร้อมด้วยส่วนราชการในจังหวัดปทุมธานี และนางสาวอภิสราเกตอิน นายอำเภอคลองหลวง มาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ด้วย ซึ่งการจัดกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติในปีนี้ เกิดขึ้นจากการประสานความร่วมมือกันขององค์กรภาคีเครือข่าย บวร คือบ้าน วัด โรงเรียน ราชการ มีวัตถุประสงค์ร่วมกัน เพื่อกระตุ้นให้เด็กได้ตระหนักถึงความสำคัญของตน รวมทั้งรู้จักหน้าที่ในการพัฒนาตนเอง ให้เป็นคนเก่ง คนดี มีศีลธรรม เป็นต้นบุญต้นแบบ ผ่านกิจกรรมสร้างสรรค์เชิงพุทธ และการเรียนรู้หลักธรรมทางพระพุทธศาสนาในรูปแบบต่างๆ เพื่อส่งเสริมพัฒนาการของเด็กให้มีความพร้อมทางร่างกายจิตใจ สังคม อารมณ์ และสติปัญญา สำหรับบรรยากาศภายในงานวันเด็กแห่งชาติในปีนี้ น้องๆ ได้ร่วมกิจกรรมสนุกสนาน และรับของขวัญมากมาย อาทิ การแสดงละครเพลงประกอบแอนิเมชัน เรื่องเจาะเวลาตามหาเด็กมหัศจรรย์ ซึ่งถ่ายทอดเรื่องราว ความรู้เกี่ยวกับพุทธประวัติในรูปแบบที่น่าสนใจ เพื่อให้ผู้ชมเกิดแรงบันดาลใจ และแนวทางในการฝึกฝน พัฒนาตนเองให้เป็นคนเก่งและดีตามรอยพระพุทธองค์ กิจกรรมเล่นเกม สร้างสรรค์ชิงรางวัล กับบูธองค์กรภาคีเครือข่ายหลายแห่ง มุมตัดผมเติมหล่อสวย จุดเรียนรู้รักสิ่งแวดล้อม คัดแยกขยะรักโลก เวทีมอบของรางวัลสุดพิเศษกว่า 10,000 ชิ้น การเปิดฉายภาพยนตร์แอนิเมชัน 3 มิติ ซึ่งเป็นสื่อนวัตกรรมสมัยใหม่ ในการถ่ายทอดเรื่องราวคำสอนในพระพุทธศาสนา สู่เด็กและเยาวชน นอกจากนี้ยังมีสนามเด็กเล่นบ้านลม เกมเก้าอี้ดนตรี รวมทั้งการแสดงดนตรีสร้างสรรค์เป็นต้น และภายในงานยังมีการตั้งบูธออกร้านอาหาร ขนม และเครื่องดื่มจากผู้ใหญ่ใจดีกว่า 200 ล้าน เพื่อแจกให้กับผู้ที่มาร่วมงานทุกท่านได้อิ่มอร่อยกัน ซึ่งกิจกรรมในปีนี้ได้รับความสนใจจากเด็ก เยาวชน และผู้ปกครองในพื้นที่ใกล้เคียงกับวัดพระธรรมกาย เข้าร่วมกิจกรรมจำนวนกว่า 10,000 คน ซึ่งถือเป็นกระแสตอบรับที่ดี โดยเด็กๆรวมทั้งผู้ปกครองและผู้ใหญ่ใจดีทุกท่าน ต่างก็ปลื้มปิติกันทั่วหน้าเลยค่ะ
ก็วันนี้พาน้องมาเที่ยววันเด็กก็ได้ความรู้เยอะอะค่ะ ได้เข้าฐานกิจกรรมหลายอย่างเด็กมหัศจรรย์แล้วก็จับของขวัญวันเด็กค่ะ ขอบคุณวัดพระธรรมกายนะคะ ที่จัดกิจกรรมวันเด็กวันนี้ให้เด็กๆ ได้มีส่วนร่วมกิจกรรมมากมาย แล้วก็ผู้ปกครองได้อยู่กับเด็กด้วยอะค่ะ ผู้ปกครองกับเด็กจะได้ความรู้ด้วยกันนะคะ ได้รับความรู้เรื่องประวัติศาสตร์ของพระพุทธเจ้าค่ะ แล้วก็ความรู้หลาย ๆ อย่างที่เด็กอย่างนี้น่าจะยังไม่รู้อะค่ะ
มีความสุขมากค่ะ ประทับใจเรื่องหนังสามมิติ แล้วก็ กลับเอาไปใช้ จากการดูหนังก็ อยากจะ เอากลับไปใช้ค่ะในเรื่องศีลข้อ 5 ต่างๆ จะสวดมนต์ก่อนนอน แล้วก็นั่งสมาธิก่อนนอนค่ะ ก็ประทับใจ เรื่องอาหารต่างๆค่ะ การที่ได้จับฉลากเอาของขวัญต่างๆค่ะ ขอบคุณนะคะที่เอาอาหารมาแจกแล้วก็เอาของขวัญมาแจกเด็กๆ อย่างพวกหนูค่ะ
ชมรมพุทธศาสตร์สากลร่วมกับธุดงคสถานแพร่ และองค์กรภาคี จัดงานวันรวมพลังเด็กดีวีสตาร์ผู้นำฟื้นฟูศีลธรรมโลกครั้งที่ 17 ประจำปีพุทธศักราช 2567 ณ จังหวัดแพร่ ธุดงคสถานแพร่ อำเภอวังชิ้น จังหวัดแพร่ สำหรับกิจกรรมรวมพลังเด็กดีวีสตาร์ในครั้งนี้ มีคณะผู้บริหารพร้อมด้วยคณะครูและนักเรียนจาก 7 โรงเรียนในจังหวัดแพร่ รวมทั้งผู้ใหญ่ใจดีเข้าร่วมกิจกรรมกว่า 180 คน โดยนักเรียนเด็กดีวีสตาร์ได้ร่วมกิจกรรมฐานต่างๆ อาทิ ฐานชมภาพยนตร์ ภูมิ นรก ภพสวรรค์ ฐานพุทธประวัติและหลักธรรม ฐานศีลห้าและกฎแห่งกรรม และฐานห้องเรียนต้นแบบ ภาคบ่ายมีกิจกรรมจับฉลากรับของรางวัลสุดประทับใจ อาทิ ตุ๊กตาตัวใหญ่และจักรยานที่ได้รับความอนุเคราะห์จากผู้ใหญ่ใจดี จากนั้นได้รับความเมตตาจากพระมหาธนาวิทย์ ธนวิชโช ประธานโซนเหนือ2และประธานสงฆ์ธุดงคสถานแพร่ ท่านประธานสงฆ์ได้นำบูชาพระรัตนตรัย ก่อนที่เด็กชายจารุวิทย์ ต่องแห้ว นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนบ้านสลกจังหวัดแพร่ ตัวแทนเด็กดีวีสตาร์จะได้นำกล่าวคำแสดงตนเป็นพุทธมามกะ พร้อมกันนี้ท่านประธานสงฆ์ก็ได้เมตตามอบเกียรติบัตรให้คุณครูตัวแทน โรงเรียนที่มาร่วมงานวันรวมพลังเด็กดีวีสตาร์ในครั้งนี้ ต่อด้วยพิธีถวายไทยธรรม โดยมีคุณวราพร วิวิธนากร และคุณกาญจนา มุกดาสกุล นำกล่าวคำถวาย ในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ก็ได้มอบของที่ระลึกแก่ประธานคณะกรรมการจัดงาน สำหรับการจัดกิจกรรมในครั้งนี้สำเร็จได้เพราะความร่วมมือจากศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมจังหวัดแพร่ องค์กรภาคี ทั้งภาครัฐและเอกชน ทุกภาคส่วนของจังหวัดแพร่ รวมทั้งคณะผู้บริหาร คณะครู นักเรียน คณะกรรมการดำเนินงาน และผู้ใหญ่ใจดีทุกท่าน ที่ให้การส่งเสริม สนับสนุนกิจกรรมในวันนี้ ในการร่วมกันปลูกฝังเยาวชน ให้มีศีลธรรม นำประเทศชาติให้เจริญมั่นคงสืบไป คุณผู้ชมคะในช่วงนี้นะคะ เราจะได้ไปรับชมและร่วมอนุโมทนาบุญ กับข่าวสารงานบุญที่ต่างประเทศกันบ้างค่ะ โดยวัดพระธรรมกายบอกโดประเทศฝรั่งเศส ได้จัดปฏิบัติธรรมวันอาทิตย์ โดยภายในงานลูกพระธรรมวัดพระธรรมกายบอกโดประเทศฝรั่งเศส ทั้งชาวไทยและชาวท้องถิ่น ได้พร้อมใจกันสวดมนต์ทำวัดเช้า สวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร และอาราธนาศีลห้า พร้อมกันนี้ทุกท่านยังได้ร่วมกันสั่งสมบุญด้วยการประพฤติปฏิบัติธรรม เพื่อให้ใจมีความบริสุทธิ์ผ่องใส พร้อมกับศูนย์กลางพิธีณวัดพระธรรมกาย ซึ่งทุกท่านต่างร่วมกันปฏิบัติธรรม ตามหลักโอวาทของหลวงพ่อธรรมชโย คือการหยุดใจ นำมาซึ่งความบริสุทธิ์ผ่องใสของใจ ทำให้เราเข้าถึงความสุขที่แท้จริง และเป็นทางมาแห่งบุญ ซึ่งบุญที่เกิดจากการหยุดใจนี้ จะได้ไปดึงดูดทุกๆบุญที่เราทำผ่านมา ให้มาบังเกิดขึ้นภายในตัวเรา ดังนั้นบุญจึงเป็นบ่อเกิดแห่งความสุขและความสำเร็จในชีวิต นอกจากนี้ทุกท่านยังได้ร่วมกันถวายไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ ในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ก็ได้ให้โอวาทอันทรงคุณค่า เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างบุญสร้างบารมี และเพื่อเป็นแนวทางในการประพฤติปฏิบัติตนในทางที่ถูกต้อง ซึ่งการที่ทุกท่านได้มาทำบุญร่วมกันในครั้งนี้ นับว่าเป็นการใช้ช่วงเวลาในวันหยุดให้เกิดประโยชน์สูงสุด ด้วยการสั่งสมบุญให้แก่ตนเอง และยังเป็นการทำนุบำรุง และสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาในต่างแดน ให้มีความเจริญรุ่งเรืองสืบไป วัดพระธรรมกายแคลิฟอร์เนีย ประเทศสหรัฐอเมริกา ได้มอบกระเช้าปีใหม่แก่หน่วยงานราชการในเมืองอาซูซา เมื่อเร็วๆนี้วัดพระธรรมกายแคลิฟอร์เนีย ประเทศสหรัฐอเมริกา ได้จัดกิจกรรมมอบกระเช้าสวัสดีปีใหม่ แก่หน่วยงานราชการในเมืองอาซูซา ได้แก่ สถานีดับเพลิง สถานีตำรวจเทศบาลเมืองอาซูซา โดยท่านนายกเทศมนตรีของเมืองอาซูซา ให้เกียรติมารับกระเช้าด้วยตนเอง นอกจากนี้ยังได้มอบกระเช้าให้แก่เจ้าหน้าที่ห้องสมุดประจำเมือง ซึ่งตลอดทั้งปีที่ผ่านมาทางห้องสมุดได้ร่วมมือกับทางวัดพระธรรมกายแคลิฟอร์เนีย จัดกิจกรรมฝึกสมาธิให้กับประชาชนทั่วไป พร้อมทั้งได้มอบกระเช้าให้แก่คลินิกของแพทย์ พยาบาล ที่ทางวัดไปรับบริการเป็นประจำ เพื่อเป็นการแสดงความชื่นชม และขอบคุณหน่วยงานดังกล่าวที่ให้บริการสังคมอย่างดี ซึ่งกิจกรรมนี้เป็นการสานสัมพันธ์อันดีต่อกัน อันจะเป็นประโยชน์ต่องานเผยแผ่ธรรมะไปสู่ใจของชาวท้องถิ่นในอนาคตต่อไป ไปร่วมอนุโมทนาบุญกันต่อค่ะ ที่วัดพระธรรมกายฟลอริดาประเทศสหรัฐอเมริกา ได้จัดพิธีทอดผ้าป่าบำรุงวัด และพิธีบุพเปตพลี เพื่ออุทิศส่วนกุศลแด่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว โดยภายในงานท่านประธานสงฆ์ได้นำผู้มีบุญทุกท่าน สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัย และนำปฏิบัติธรรม เพื่อกลั่นใจให้บริสุทธิ์ผ่องใส ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีอาราธนาศีลห้า และพิธีถวายกองบุญ ทอดผ้าป่าบำรุงวัด โดยประธานกองบุญคือ กัลยาณมิตร บุญยัง มัจจิตธรรม และครอบครัว พิธีบุพเปตพลี เพื่ออุทิศส่วนกุศล แด่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว โดยประธานกองบุญคือ กัลยาณมิตร สุภาพรเนื้อไม้ดี พิธีถวายกองบุญธรรมยาตราปีที่ 13 ประธานกองบุญคือ กัลยาณมิตรนายแพทย์มานัส กัลยาณมิตรจารุวรรณประเสริฐธรรมและครอบครัว กัลยาณมิตรรัชนีเอเรเกนส์ ส่วนพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน ประธานกองบุญคือ กัลยาณมิตรประมวลศิลป์โฮกแลนด์ พร้อมกันนี้ผู้แทนคณะตัวแทนคณะประธาน และสาธุชนผู้มีบุญ ก็ได้ถวายปัจจัยกองบุญต่างๆ แด่คณะสงฆ์ ทั้งยังได้รับฟังปกิณกธรรมจากพระอาจารย์ทยา เขมธรรมโม ซึ่งท่านได้บรรยายธรรมเรื่องโคสกะเศรษฐี โดยสรุปธรรมะได้ดังนี้ เรื่องของโคสกะที่นำมาเล่านี้ เพื่อชี้ให้เห็นว่ากรรมมิได้สูญหายไปเมื่อบุคคลตายแล้ว แต่จะติดตามให้ผลอยู่ตลอดเวลา ส่วนชั่วความชั่วทำให้ตกต่ำลำบาก ส่วนความดีช่วยคุ้มครองรักษา กุศลคุ้มครองแล้ว ยอมตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ จากนั้นทุกท่านได้ร่วมกันตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง น้อมถวายภัตตาหารเพลแด่คณะสงฆ์ด้วยความปลาบปลื้มปิติและเบิกบานในบุญของยอดกัลยาณมิตรวัดพระธรรมกายฟลอริดาทุกท่านค่ะ คุณผู้ชมคะและในวันนี้นะคะ BOON NEWS ก็มี Top 10 ยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร ทั้งจากทั่วประเทศนะคะ รวมทั้งในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล เราไปรับชมกันค่ะว่ามีที่ไหนติดอันดับ Top 10 กันบ้างค่ะ สำหรับ Top 10 ยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรจากทั่วประเทศ อันดับที่ 1 จังหวัดเลย อันดับที่ 2 จังหวัดสกลนคร อันดับที่ 3 จังหวัดหนองคาย อันดับที่ 4 จังหวัดบุรีรัมย์ อันดับที่ 5 จังหวัดอุบลราชธานี อันดับที่ 6 จังหวัดสุรินทร์ อันดับที่ 7 จังหวัดมหาสารคาม อันดับที่ 8 จังหวัดชลบุรี อันดับที่ 9 จังหวัดอำนาจเจริญ และอันดับที่ 10 จังหวัดแพร่ค่ะ ส่วนท็อป 10 ยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร ในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล อันดับที่ 1 นครหลวง 10 อันดับที่ 2 นครหลวง 1 อันดับที่ 3 นครหลวง 5 อันดับที่ 4 นครหลวง 6 อันดับที่ 5 นครหลวง 16 อันดับที่ 6 แก้วภูธร 9 อันดับที่ 7 นครหลวง 9 อันดับที่ 8 นครหลวง 12 อันดับที่ 9 นครหลวง 17 และอันดับที่ 10 แก้วภูธร 8 ค่ะ และในช่วงนี้นะคะ BOON NEWS ก็มีข่าวมาประชาสัมพันธ์แจ้งให้ทุกท่านได้รับทราบกันค่ะ ขอเชิญผู้มีบุญทุกท่านนะคะ ร่วมใจกันสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร เนื่องในวันคล้ายวันเกิด ครบรอบ 116 ปี คุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจารย์ขนนกยูง ด้วยยอดสวด 7,051,919,116 จบ ในวันอาทิตย์ที่ 19 มกราคม พุทธศักราช 2568 สวดแล้วส่งยอดสวดกันได้ค่ะ ที่เว็บไซต์ forbetterworld.com และขอเชิญร่วมบุญสุวรรณรังสรรค์ มหาธรรมกายเจดีย์เพื่อรังสรรค์พระมหาธรรมกายเจดีย์อันประกอบด้วยองค์พระภายนอก 300,000 องค์ ให้เป็นสีทองเหลืองอร่าม ผู้ที่สนใจสามารถร่วมบุญได้ค่ะ ตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม ถึงวันที่ 12 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2568 สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ที่ผู้ประสานงานภาคที่ท่านสังกัด หรือที่หมายเลขโทรศัพท์ 02 831 1000 และขอเชิญร่วมพิธี ถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน แด่คณะพระธรรมยาตรา 1,141 รูป ในโครงการธรรมยาตรา กตัญญูบูชามหาปูชนียาจารย์ พระมงคลเทพมุนีสดจันทสโร พระผู้ปราบมาร อนุสรณ์สถาน 7 แห่งปีที่ 13 ระหว่างวันที่ 2 ถึง 31 มกราคม พุทธศักราช 2568 ค่ะ พิธีกรรมนะคะจะเริ่มในเวลา 5:45 น.ค่ะ ท่านใดสนใจเป็นเจ้าภาพกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน ติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ที่ผู้ประสานงาน พิธีถวายภัตตาหารพระธรรมยาตราเป็นสังฆทาน ได้ที่ LINE ID ค่ะ 094 454 2541 ค่ะ และในวาระครบรอบ 55 ปีวัดพระธรรมกายนะคะ ขอเชิญผู้มีบุญทุกท่านค่ะ ร่วมบุญเป็นเจ้าภาพหนังสือ ประวัติศาสตร์ 55 ปี 55 บุคคล ผู้ถ่ายทอดเรื่องราว ร้อยเรียง จากใจสู่ตัวอักษร หนังสือคุณค่าแห่งความทรงจำ การสร้างวัด สร้างศาสนทายาท สืบทอดงานพระพุทธศาสนา 55 ปี ของวัดพระธรรมกายค่ะ สามารถร่วมเป็นเจ้าภาพได้แล้วนะคะ ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 14 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2568 ค่ะ เพื่อรวบรวมจารึกชื่อไว้ในหนังสือ ผู้ที่สนใจนะคะ สามารถร่วมบุญได้ค่ะที่ห้องรับบริจาค อาคาร100 ปีคุณยาอาจารย์ หรือที่สภาธรรมกายสากล สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ผู้ประสานงานที่ท่านสังกัดนะคะ หรือหมายเลขโทรศัพท์ค่ะ 08 3177 2903 และทั้งหมดนี้นะคะก็คือข่าวสารกิจกรรมงานบุญที่ทางบุญ News รวบรวมมาให้คุณผู้ชมได้ติดตามรับชมและร่วมอนุโมทนาบุญกันนะคะ ปิดท้ายข่าวบุญกันในวันนี้ค่ะ ที่พุทธสุภาษิตบทที่ว่า เมตตา ภาเวตัพพา พยาปาทัสสะ ควรมีเมตตาเพื่อละความพยาบาทสำหรับวันนี้ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อน ขอกราบอนุโมทนาบุญและสวัสดีค่ะ